ศิษย์เก่าเล่าเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องโดยกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้วันพุธที่ 12 มีนาคม 2557 กลับมาพบกันเช่นเคยกับดิฉันธัญรัตน์อินเมืองศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่เล่าเรื่องในรายการค่ะซึ่งในรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องนะคะทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์เราก็มีข่าวสารโครงการกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นเพื่อศิษย์เก่าหรือว่าที่จัดขึ้นโดยนิสิตแล้วก็ต้องการที่จะให้รุ่นพี่ศิษย์เก่าได้รับทราบถึงกิจกรรมต่างๆที่ตอนนี้นิสิตปัจจุบันจัดขึ้นนะคะรวมไปถึงข่าวสารของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่จะเป็นประโยชน์ต่อศิษย์เก่าแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ในส่วนของสื่อต่างๆที่ทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์จัดขึ้นนะคะนอกจากจะมีรายการวิทยุศิษย์เก่าเล่าเรื่องซึ่งมาพบคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันพุธแล้วนะคะเราก็ยังมีวารสารอิเล็กทรอนิกส์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะหรือว่า e-magazine ที่ใช้ชื่อว่าสารศิษย์เก่าเทาแสดนะคะซึ่งก็ได้ผลิตออกมาตอนนี้ถึงฉบับที่ 3 แล้วนะคะซึ่งเป็นเนื้อหาประจำเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2557 ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการแก้ไขต้นฉบับอีกเล็กน้อยนะคะก็กำลังจะได้เริ่มทยอยส่งไปถึงศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรตามช่องทางต่างๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะที่ www.nualumni.nu.ac.th หรือว่าทางหน้าแฟนเพจ Facebook ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะแล้วก็การจัดส่งไปถึงอีเมลของศิษย์เก่าที่มีอยู่ในระบบของฐานข้อมูลศิษย์เก่านะคะแต่ว่าศิษย์เก่าบางท่านที่เปลี่ยนแปลงอีเมลไปอาจจะไม่ได้รับ สารศิษย์เก่าเล่มนี้นะคะก็ถ้าหากได้ยินข่าวสารแล้ว อยากจะโทรมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือว่าอัปเดตอีเมลของตัวเองเพื่อที่จะได้รับวารสารอิเล็กทรอนิกส์นี้ก็สามารถโทรติดต่อมาได้ที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 055968660 ถึง 2 นะคะแล้วก็ฝากถึงศิษย์เก่าที่ได้รับอีเมลของ สารศิษย์เก่าเทาแสดที่เป็น e-magazine นี้แล้วนะคะก็ถ้าหากว่าศิษย์เก่าได้รับก็ขอให้ส่งต่อไปยังอีเมลของเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องที่ตัวเองยังมีการติดต่อสัมพันธ์กันอยู่นะคะเพื่อที่จะได้ช่วยกันกระจายข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อศิษย์เก่าแล้วก็เป็นการอัปเดตความพัฒนาหรือว่าความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยนเรศวรให้ศิษย์เก่าได้รับทราบกันด้วยนะคะเพื่อที่จะว่า การติดต่อสัมพันธ์ของเรายังไม่ขาดหายกันไปนะคะถึงแม้ว่าจะเรียนจบไปแล้วไปทำงานอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แต่เราก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่เราต้องการจะให้ติดต่อสื่อสารระหว่างกันระหว่างรุ่นนะคะหรือว่าระหว่างเพื่อนระหว่างศิษย์ระหว่างอาจารย์นะคะก็ขอให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีการพัฒนาร่วมกันนะคะระหว่างมหาวิทยาลัยแล้วก็ศิษย์เก่าโดยศิษย์เก่าอาจจะอยากกลับมามีส่วนร่วมในการพัฒนามหาวิทยาลัยหรือในอีกด้านหนึ่งก็คือต้องการให้มหาวิทยาลัยพัฒนาความรู้หรือว่าศักยภาพต่างๆให้กับศิษย์เก่าอันนี้เราก็เป็น ความสัมพันธ์แล้วก็ความร่วมมือที่เราจะมีให้กันตลอดไปนะคะระหว่างมหาวิทยาลัยและศิษย์เก่าแล้วในเนื้อหาสาระของ e-magazine นะคะเราก็จะ ยินดีนะคะที่จะรับข้อมูลข่าวสารจากศิษย์เก่าเพื่อที่จะมาเผยแพร่ใน e-magazine ด้วยนะคะซึ่งถ้าหากท่านมีเรื่องราวหรือว่า กิจกรรมใดๆที่เป็นประโยชน์ในกลุ่มของศิษย์เก่าด้วยกันเองหรือคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรุ่นน้องหรือเป็นประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยนะคะท่านสามารถที่จะส่งเรื่องราวมาที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ได้ส่งมาที่อีเมลนะคะของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ nualumni@nu.ac.th นะคะแล้วเราก็จะนำเรื่องมาพิจารณาโดยคณะกรรมการจัดทำวารสารเป็นครั้งๆไปนะคะซึ่งถ้าหากว่าข้อมูลที่ท่านส่งมาตรงกับเนื้อหาหรือว่าธีมในฉบับที่เรากำลังจะผลิตสารศิษย์เก่าออกไปเราก็จะได้ติดต่ออาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยนอกเหนือไปจากข้อมูลที่ท่านส่งมานะคะเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดนำมาจัดพิมพ์ไว้อยู่ในสารอิเล็กทรอนิกส์ของศิษย์เก่านะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะท่านที่เป็นศิษย์เก่านะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลของตัวเองในฐานข้อมูลศิษย์เก่านะคะนอกจากดูแล้วอาจจะมีการปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลนะคะเข้าไปเช็คดูได้ที่ฐานข้อมูลศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะเข้าที่ www.nualumni.nu.ac.th/alumnibase นะคะซึ่งก็จะมีหน้าตาของฐานข้อมูลอยู่ลองเข้าไปเช็คดูนะคะว่ามีชื่อของตัวเองไหมอาจจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วก็ช่วยมาอัปเดตด้วยนะคะหรือว่าจะดูของเพื่อนๆพูดคุยกันนะคะว่าแต่ละคนเข้าไปดูหรือยังไปอัปเดตกันหรือยังนะคะทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ที่ทางมหาวิทยาลัยจะได้ติดต่อไปถึงศิษย์เก่าในเรื่องราวข่าวสารต่อๆไปในอนาคตนะคะซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมานะคะในหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมา พูดคุยกันถึงเรื่องของโครงการกิจกรรมที่ทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์จัดไปแล้วนะคะก็คือโครงการอบรมศิษย์เก่าเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งจัดไปแล้วที่จังหวัดตากแล้วก็จังหวัดสุโขทัยนะคะก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะในกิจกรรมต่อไปทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์เองเราก็กำลังจะจัดอบรมให้กับนิสิต ในรุ่นปัจจุบันนะคะในเรื่องของ โครงการอบรมนิสิตเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพในอาเซียนอันนี้ก็จะเป็นการเตรียมตัวสำหรับนิสิตที่กำลังจะจบการศึกษาไปเป็นศิษย์เก่านะคะไปทำงานในเครือข่ายของอาชีพในอาเซียนที่ตอนนี้เราก็กำลังจะเปิดประเทศไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมีในอาชีพของแพทย์นะคะทันตแพทย์พยาบาลวิศวะ นักสำรวจนะคะสถาปัตย์หรือว่าสถาปนิก อาชีพนักบัญชีแล้วก็อาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวและการบริการนะคะซึ่งตรงนี้ทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์เองเราก็เห็นความสำคัญแล้วเราก็อยากจะเน้นพัฒนาศักยภาพให้นิสิตของเรามีการเตรียมพร้อมนะคะที่จะก้าวเข้าสู่8อาชีพในอาเซียนเราก็จะมาจัดอบรมกันในวันเสาร์ที่29มีนาคมนี้นะคะก็ขอให้น้องๆที่อาจจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้เตรียมตัวนะคะในการที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งจะมีทั้งเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพให้กับนิสิตนะคะการเตรียมตัวในเรื่องของเทคนิคการสัมภาษณ์งานการเขียนเรซูเม่เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีการ แบ่งกลุ่ม เชิญวิทยากรมาเฉพาะเลยนะคะเฉพาะด้านในกลุ่มของคลัสเตอร์ทางวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะแล้วก็ในกลุ่มของคณะวิศวกรรมศาสตร์ในกลุ่มของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์กลุ่มของสาขาวิชาการบัญชีแล้วก็กลุ่มของสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะเพื่อที่จะให้นิสิตได้รับประโยชน์จากโครงการนี้อย่างเต็มที่ได้รับความรู้จากวิทยากรได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วก็ได้มาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะจบการศึกษาไปแล้วก็ไปเป็นศิษย์เก่าแล้วก็ไปทำงานในอาชีพตามสายงานหรือว่าสายวิชาการที่เราเรียนไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์กับนิสิตตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่นะคะอาจจะได้ไม่สายเกินไปที่เราจะไปสร้างความสัมพันธ์หรือว่าไปทำความรู้จักกันตอนที่นิสิตจบไปแล้วนะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้และนอกจากนั้นยังมีโครงการกิจกรรมในส่วนของแต่ละคณะนะคะที่จะจัดขึ้นแล้วก็เป็นเวทีที่จะให้ศิษย์เก่าได้กลับมาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยนะคะนั่นก็คือมีโครงการ1ทศวรรษสโมสรนิสิตคณะมนุษยศาสตร์นะคะที่กำลังจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่15มีนาคมนี้ที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะโดยกำหนดการคร่าวๆก็จะมีตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะคะไปจนถึง 16:30 น.ซึ่งกิจกรรมก็จะมีการเสวนาแนะแนวทางในการประกอบอาชีพในหัวข้อเอาตัวรอดอย่างไรในสายวิชาชีพภาษาและมนุษยศาสตร์นะคะหลังจากนั้นก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความลับความคิดของรุ่นพี่แล้วก็ นิสิตรุ่นน้องนะคะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การมาช่วงซักถามตอบคำถามคาใจกันนะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมที่จะพาศิษย์เก่านั่งรถไฟฟ้าชมรอบมหาวิทยาลัยนเรศวรมีกิจกรรมจิบน้ำชายามบ่ายที่ลานดอกแก้วมีกิจกรรมพี่น้องพูดคุยสไตล์สโมสรนิสิตคณะมนุษยศาสตร์และกิจกรรมน้องพี่ประชันสันทนาการกันอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จัดขึ้นเพื่อที่จะฉลองใน1ทศวรรษของสโมสรนิสิตคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็ต้องการให้ศิษย์เก่าที่เคยทำกิจกรรมในสโมสรนิสิตนะคะได้มาพบปะพูดคุยกันได้มาเจอกันในระหว่างศิษย์เก่าแล้วก็ได้มาเจออาจารย์ได้มาเจอรุ่นน้องนะคะได้มาแลกเปลี่ยนกันมาสานความสัมพันธ์กันก็ขอเชิญชวนนะคะศิษย์เก่าในคณะมนุษยศาสตร์ที่เคยทำงานสโมสรนิสิตมาพบเจอกันได้นะคะอีกหนึ่งงานที่จะจัดขึ้นก็คือ1ทศวรรษรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะในวันที่ 22 มีนาคมนี้นะคะแล้วอีกงานหนึ่งก็คือ20 ปีนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะในวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมนะคะสำหรับกำหนดการงาน 20 ปีนิเทศศาสตร์คร่าวๆนะคะก็จะเริ่มงานตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะคะมาลงทะเบียนแล้วก็ได้ชมนิทรรศการของนิสิตรุ่นปัจจุบันนะคะหลังจากนั้นจะมีการบรรยายประสบการณ์จากรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาไปทั้งหมดก็ 16 รุ่นนะคะแต่ก็จะเชิญเป็นตัวแทนมาสัก 4-5 ท่านนะคะที่จะมาบรรยายประสบการณ์ให้กับนิสิตรุ่นน้องได้ฟัง หลังจากนั้นในช่วงบ่ายนะคะก็จะมีงานเลี้ยงแล้วก็มีการลงทะเบียนถ่ายรูปร่วมกันในช่วงของงานตอนเย็นนะคะแล้วก็จะมีพิธีมุทิตาจิตอาจารย์ในภาควิชานิเทศศาสตร์ด้วยนะคะก็ขอให้ทั้งศิษย์เก่า 16 รุ่นนะคะได้กลับมาร่วมพิธีมุทิตาจิตกันแล้วหลังจากนั้นจะมีการรับประทานอาหารร่วมกันพร้อมกับชมการแสดงของน้องๆศิษย์ปัจจุบันนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมร้องเพลงร่วมกันนะคะในครั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์ของศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษากันไปทั้ง 16 รุ่นให้กลับมาพบเจอกันพูดคุยกันแล้วก็มาเจออาจารย์มาเจอรุ่นน้องนะคะ ในส่วนของงาน 20 ปีนิเทศศาสตร์นี้เราก็มีการจำหน่ายบัตรนะคะในราคาโต๊ะละ 3,000 บาทนะคะสามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่กิจการนิสิตประจำคณะนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 05596 2128 นะคะสามารถสำรองโต๊ะได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะงานมีวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมนี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์จัดขึ้นก็คือ การรับเสนอชื่อเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2557 ซึ่งก็ขอเชิญศิษย์เก่าทั้งวิทยาลัยวิชาการศึกษาพิษณุโลกมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลกและมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะร่วมเสนอชื่อเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปี 2557 โดยศิษย์เก่าที่จะเสนอชื่อเข้ามาต้องมีคุณสมบัตินะคะเป็นผู้มีเกียรติประวัติดีงามเป็นผู้ประสบความสำเร็จดีเด่นในหน้าที่การงานเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับและยกย่องจากบุคคลทั่วไปเป็นผู้ที่กระทำคุณประโยชน์เกื้อกูลและสนับสนุนกิจการของมหาวิทยาลัยนเรศวรก็สามารถเสนอรายชื่อและผลงานเข้ามาได้ที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 055968660-2 หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มการเสนอชื่อได้ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะ www.nualumni.nu.ac.th ค่ะก็ขอให้เสนอกันมาเยอะๆนะคะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีคณะกรรมการในการพิจารณาเป็นขั้นตอนไปนะคะสุดท้ายนี้ขอฝากไว้นะคะว่าศิษย์เก่าท่านใดที่ต้องการได้รับการพัฒนาศักยภาพในเรื่องต่างๆนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรจะสามารถจัดให้ได้ขอให้ติดต่อประสานงานมาทางกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะหรือว่าจะมีหลักสูตรต่างๆที่หน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยนเรศวรจัดไว้อยู่แล้วถ้าหากว่าต้องการที่จะมาเข้าร่วมก็ติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานที่จัดได้เลยหรือว่าจะประสานงานมาที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้รายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องหมดเวลาลงแล้วดิฉันธัญรัตน์อินเมืองต้องขอลาคุณผู้ฟังที่เคารพไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะท่านสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้อีกเป็นประจำทุกวันพุธเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ